อ่าพบกับเบียร์วิรยุทธ์นะครับ ครับ ก็วันนี้ไก่ไข่อายุ ยี่สิบสาม สัปดาห์แล้วนะครับ เอ่อ ยี่สิบสอง สัปดาห์กับ ยี่สิบสาม สัปดาห์ผมจะทำเป็นคลิปเดียวกันเลยนะครับ เพราะว่า จะได้เป็นปัจจุบันที่สุดนะครับ ก็ ถ้าใครได้ติดตามนะครับ ก็จะรู้ว่า อ่าผมมีไก่อีกชุดหนึ่ง เนี่ย โรมันแล้วก็ ไฮแซก ผมทำ ผมทำอ่าวัคซีนโปรแกรมสองอันนี้ คือ ใกล้เคียงกันนะครับ เพราะว่ามันอยู่ที่บรรยากาศ เพราะว่าบรรยากาศลงตัวผมก็ทำไปเลย แล้ว ผมทำของตัวเล็กก่อนทำตัวเล็กอีกสองวัน ไก่มีอาการอ่า ที่ผมบอกนะครับ นอกวัคซีนนะครับ ตอนนี้ก็ ไก่กลับมาแข็งแรงแล้วนะครับ ก็ครับกินอาหารปกติอ่าวิ่งหยอกกันได้นะครับ แล้วก็พอมาทำชุดนี้ครับ มีอาการคล้ายๆเหมือนกันนะครับ แต่ชุดนี้จะสูญเสียไม่เยอะนะครับ ชุดชุดไก่ไข่อ่าที่ไข่แล้วนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะประมาณหกตัวนะ หกตัว ร้อยสี่สิบห้าตัวเนี่ยประมาณหกตัว ก็ ไม่เป็นไรครับ ทุกอย่างมีพลาดมีเริ่มได้ ผมก็โอเคครับทำใจ แต่ หลังจากที่ไก่เอ่อ เปอร์เซ็นต์นะครับ ผมจะให้ดูเปอร์เซ็นต์นะ ที่ผมทำมา โอ้ อาจจะดูโทรมๆนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ทำเล่มไว้ ก็ ไก่ยี่สิบสองสัปดาห์นะครับ ไข่เนี่ยอยู่ยี่สิบเก้าฟองแล้วนะ ที่จริงไข่เนี่ยมันจะไข่ประมาณสามสิบกว่าแล้ว ผมไปดูใต้พื้นเขาจะมีเศษเปลือกเศษอะไรอย่างเงี้ย พวกไข่นิ่มอ่ะเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูตัวอย่าง เนี่ย อย่างเงี้ย พวกที่ไข่ไม่แข็งแรงเงี้ย แล้วแม่เขาเอ่อ แม่ไก่แค่จิกเนี่ยก็ ไปแล้ว ครับ ก็ผมก็เขียนไว้ อ่า ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าฟอง และ พอ อ่า วัคซีนออกฤทธิ์เนี่ย เปอร์เซ็นต์ไข่ ค่อยๆตกมาเลย จนมาถึง อ่า เมื่อวันสองวันที่แล้วเนี่ย ต่ำสุดนะครับ ลดลงไปจาก ยี่สิบหก ลด ลดลงไป สิบสอง เลยนะครับ เนี่ย สิบสอง สอง แล้วก็ สิบแปด ขึ้นมา สิบแปด แล้วเมื่อวานนี้ล่าสุด สิบห้า นะครับ สิบห้า ฟอง เนี่ย อันนี้สองสองฟองเนี่ยจะเป็นของไก่เล็กนะครับ ไข่เร็วมาก ไอตัวเนี่ย ก็ พอพอหลังจากทำวัคซีนเสร็จนะครับ ผมก็เสริม เสริมวิตามินแล้วก็เสริมอ่า นั่นแหละครับ พวก อาหารเสริมเขา มันก็ดีอย่างหนึ่งครับ ผมทำมาได้สามวัน ก็วันนี้เป็นวันที่สามเนี่ย ไข่ไก่นี่สีแดงสดเลยครับ เปลือกนะครับ เปลือกข้างในยังไม่ทราบนะครับ ข้างในยังไม่ได้ อ่า ลองลองทอดดู ลองตอกดู ครับ เปลือกจะสีแดง คือที่ผมมองจากกล้องผมเนี่ยมันจะออก เออ ไม่แดงเท่าไหร่นะ แต่จะมีขาวๆแบบนี้ด้วย แต่คือเฉลี่ยแล้วแดงอ่ะ ไม่ไม่ขาวแบบ ไม่ขาวเยอะเหมือนแรกๆอ่ะ ก็ วันนี้ผมแค่ เนี่ย เก็บมาตอนประมาณ เก้าโมง เก้าโมงได้แล้ว สิบสอง สิบสองฟอง ก็ใกล้ๆเคียงกับเมื่อวานแล้วนะ ทั้งวันเนี่ย สิบห้าฟองเอง ครับ ก็วันนี้เที่ยงละ ผมก็จะมาเก็บอีกนะครับ นะ อันนี้ฟองใหญ่ครับ นานๆจะมีมาที อันนี้ใหญ่กว่าอีก โอ้โห ก็ ผมที่แรก อ๋อ ไก่มันจะไข่ฝ่อหรือเปล่านะ เพราะว่า อ่า ไก่ซึมไปอ่ะ เหมือน เหมือนไก่เล็กครับ แต่ แต่อาการไม่ออกมากครับ เพราะว่าผมใช้เข็มเบอร์ใหญ่ด้วยในการ อ่า ทำวัคซีนอ่ะ เนี่ย สิบหกแล้วนะครับ ก็ คิดดูว่าเบอร์ เบอร์สวยมาก หลังจากที่เสริม เสริมไป มาวันนี้ผม โอเคครับ ถือว่า ยิ้มได้ครับ อันนี้น่าจะเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ คือเขากินอาหารแล้วมัน มันเขาแหวะออกอะ เป็นเปียกๆ น่าจะไม่ใช่อึนะ เราจะกินเอง ใช่ไหม แต่ก็พอได้รับวิตามินเสริมอะไรเสริมแล้ว เปลือกไข่ก็สวยขึ้นมาเลยครับ เนี่ย มันจะเป็นลักษณะสีนี้หมดเลย สีแดงส้มสวยมากครับ น้ำตาลเข้มอ่ะ ก็ เที่ยงนี้ก็ได้ละ ได้แล้ว อ่า ไหน เห็นอีกฟองหนึ่ง นู้น หน้าตาสดใสครับแดง หน้าแดงขึ้นมาเลย ก็ ถ้า อีกสัก สามสี่ วันน่ะ ขึ้นไม่ถึงห้าสิบฟองนี้โอ้โหแย่นะครับเพราะว่าไก่ไก่จะ ไก่จะยี่สิบห้าสัปดาห์นะครับยี่สิบห้าสัปดาห์เนี่ย ความตั้งใจของผมเนี่ย จะให้ได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับยี่สิบห้าสัปดาห์ มันมาโดนช่วงอากาศ หนาวแล้วก็ อยู่ดีๆฝนก็มาแหละปัญหาครึ้มทั้งวันเลย ก็ แค่ถึงตอนเที่ยงยี่สิบสองฟองแล้วนะครับ ถือว่า ผมคิดว่าไก่ผมโอเคขึ้นมาแล้วแข็งแรงขึ้นมาแล้ว ก็อย่างที่บอกเพื่อนๆนะครับว่า สิ่งที่ผมทำให้ไก่ได้ผลมากที่สุดก็คือ ฟ้าทลายโจรนะครับน้ำฟ้าทลายโจรนะต้ม แล้วให้ไก่กิน ไก่นี่จากซึมๆนี่โอ้โห สองวันสามวันนี้รู้ผลเลยครับว่าเขาดีขึ้นมาก สงสัยอากาศร้อนนะครับน้ำจะหมดละ อ๋อตอนนี้นะครับมันอาจจะเกี่ยวเนื่องด้วยกับผมเปลี่ยนเอ่อเปลี่ยนการเปิดไฟนะครับ ตอนนี้ผมจะเปิดไฟอยู่ประมาณ ตั้งแต่เย็น ถึงอ่าประมาณสามทุ่ม แล้วก็เปิดอีกทีประมาณตีสี่ครึ่งนะครับ คือ แต่ก่อนผมจะเปิดอ่า ถึงเช้าเลยนะครับตั้งแต่ค่ำถึงเช้า แล้วตอนนี้ก็เปลี่ยนใหม่ เดี๋ยวก็จะน่าจะทำเป็นแบบระบบว่า เปิดเย็นสองชั่วโมง อ่าแล้วก็ประมาณช่วงเที่ยงคืนอีกสักหนึ่งชั่วโมงแล้วก็เช้า เดี๋ยวต้องหาอุปกรณ์อีกนะครับ เตรียมหาอุปกรณ์อีกนิดนึง ก็ตอนนี้หน้าหนาวนะครับแต่ตอนเที่ยงอากาศค่อนข้างร้อนนะครับ ก็ มันเป็นปัญหา มันแทบจะเป็นปัญหาหลักนะครับเรื่องเรื่องอ่า อุณหภูมิหรืออากาศอย่างเงี้ยเพราะว่า เรากำหนดไม่ได้ไงครับ เรากำหนดได้เฉพาะน้ำ กับอาหารเขา เราก็ทำให้ดีที่สุดนะครับ ก็วันนี้ที่จริงเปอร์เซ็นต์ไข่ผมคิดว่าน่าจะไม่หยุดแค่นี้แหละ น่าจะมีอีก อาจจะไม่เยอะ หรืออาจจะใกล้เคียงสามสิบฟองก็ได้ หรือไม่แน่ใจอ่ะ <laughs> จะไม่มีเลย ก็ ต้องดูดูกันก่อนนะครับ แต่ผม ผมดูผมรู้เลยว่าไก่เขาแข็งแรงขึ้นแล้วก็ อ่า วันนี้แหละ เปอร์เซ็นต์ไข่มันขึ้นไง จากเมื่อวานนี้ สิบห้าฟอง วันนี้ขึ้นมายี่สิบสองฟองแล้ว แล้วก็แม่ไก่เนี่ย หน้าแดงมาก แดงคือ ปกติผมดูมันไม่แดงขนาดนี้อะ แดง แดงก่ำ แดง แดงหลายตัว ก็แสดงว่าเขา ใช่แล้วแหละ เขาพร้อมแล้ว อากาศดีแล้ว สีอึ สีอะไรเขาก็โอเคแล้วนะครับ อาจจะมีเปียกบ้าง แฉะบ้าง แต่ ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ เออ เดี๋ยวมาดูเปอร์เซ็นต์ไข่ ก็ถ้าดูอุณหภูมิช่วงนี้ ตอนนี้วันนี้ก็ เอ่อ สามสิบ สามสิบเอ็ดนะ ตอนนี้สามสิบเอ็ด ในใบผมก็จะเขียนไปสามสิบเอ็ดฟอง มาดูไข่วันนี้กับไข่เมื่อวาน ไข่ก็ถือว่าขึ้น ขึ้นเบอร์มาเร็วนะครับ ขึ้นเบอร์มาเร็ว ถ้ามีแบบนี้ทุกวันก็ดี ใบใหญ่ ก็เอาไปขายตลาด ขายแปดสิบบาท ไม่มีคนซื้อ แต่พอ เอาแปดสิบบาทมาแบ่งครึ่ง มาแบ่งครึ่ง ขายถุงละห้าสิบบาท ขายหมดเร็วมาก เออ คนเรานะ ก็ อย่างว่าแหละ บางคนเขาก็บอกว่าเขาซื้อไปติดตู้เย็นไว้เฉยๆไง แต่ผมก็แถมนะ แถมใบเล็กๆ เพื่อ เนี่ย ใบประมาณเท่านี้ แถมไปสองใบสองใบ เพราะว่าเราก็บอกเขาไปว่า อ่า ไข่ผมเป็นไข่ใหม่อย่างเงี้ย เขาก็บอกเขาให้เข้าใจไข่ใหม่ มันยังเล็กอยู่ เดี๋ยวเบอร์ใหญ่ๆผมก็ส่งร้านค้า <laughs> ใบเล็กๆผมก็มาขายตลาดเหมือนเดิม <laughs> อ๋อไม่ใช่นะครับ ก็ต้องคละไปนะครับ ก็สอบถามทางร้านค้าแถวบ้านผมก็เขาก็อยากได้แต่ใบใหญ่ๆนะครับ โอ้โห แล้วผมจะทำยังไง เพราะว่า ตอนนี้ผมได้สอบถามไปหลายร้านแล้ว เขาก็อยากได้เบอร์ใหญ่ประมาณขายสี่ฟองยี่สิบอย่างเงี้ย ผมก็ น่าจะหาร้านอีกร้าน ร้านที่เขาต้องการจะขายห้าฟองยี่สิบเนี่ย เหมือนเนี้ยห้าฟองยี่สิบก็ถาดหนึ่งก็ ถ้าขายเป็นแบบนี้ก็ได้ร้อยยี่สิบ ร้านค้าก็ได้กำไรยี่สิบบาท ผมก็จะขายประมาณเก้าห้าถึงร้อยบาทก็ได้ ประมาณนี้ อันนี้ผมของผมคิดนะ คิดเล่นๆก็เผื่อเพื่อนๆเอาไปเป็นแนวทางในการ อ่าขาย แต่ถ้าอยากได้กำไรเยอะก็เหมือนผมว่านะครับ ไปนั่งตลาดเองหรือมีร้านค้าเอง เพราะว่าขายอ่าแผงละแปดสิบ แผงละแปดสิบไม่มีคนซื้อ แต่พอแบ่งขายเป็นอ่าครึ่งแผงห้าสิบบาท คนเขาก็ค่อยซื้ออย่างเงี้ย นั่นแหละกำไรอยู่ตรงนั้น <laughs> ครับ ก็เห็นสอบถามมาเยอะเรื่องว่าเลี้ยงไก่ได้กำไรไหมกำไรผมว่ามันอยู่ที่ต้นทุนเนาะ ต้นทุนเราสูงเราก็ลำบากหน่อย ต้นทุนต่ำก็โอเค อย่างอาหารผมสอบถามบางบางคนเนี่ยเขาเลี้ยงเนี่ยสี่ร้อยแปดสิบบาท หรือสี่ร้อยห้าสิบบาท แค่ราคาอาหารเนี่ยผมก็ท้อแล้วนะ ถ้าจะอาหารแพงขนาดนั้น ผมซื้ออาหารไก่มาเลี้ยงไก่กินไข่เองดีกว่า ผมไม่เลี้ยงเป็นอ่าเป็นประกอบเป็นอาชีพหรอกครับ เพราะว่า แพงเกินต้นทุนแพงเกินครับ แม่ไก่เนี่ย ถ้าซื้อไก่สาวเนี่ยก็แพงอยู่แล้วสองร้อยบวกลบอ่ะ นี่ครับ เปลือกไข่ ตรงนี้จะมีลักษณะขี้เหลวนะครับ ขี้เถ้าไม่เหม็นนะครับ รู้สึกว่าไม่เหม็น สัมผัสได้จากกลิ่น แต่ปลื้มมากครับ เพราะว่า ไก่ดูดีขึ้นมา ครับผมไก่เอ่อยี่สิบสอง ยี่สิบสามสัปดาห์นะครับ ก็ คลิปนี้ก็แค่นี้แล้วกัน เดี๋ยวเพื่อนๆก็มาติดตามดูอีกว่า อ่า สัปดาห์หน้าเนี่ย เปอร์เซ็นต์ไข่จะเป็นยังไง หรือถ้ามันขึ้นแบบขึ้นสูงเร็วมากเหมือน ถ้าพรุ่งนี้ขึ้นอีกประมาณห้าสิบหกสิบเนี่ย ผมอาจจะทำให้ อ่า ทำคลิปให้เพื่อนๆดูก็ได้ <laughs> เพราะว่ามันตื่นเต้นไงครับ มันคือเราลุ้นตลอดไง เราเลี้ยงแบบนี้ ครับ โอเคครับ สวัสดีครับ